ถ้าน้องๆเนี่ยจะทำสปอตโฆษณาเนี่ย ผมอยากให้จำแค่จอจานสามคู่ จอจานแรกคือเจาะจงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะพูดว่ารักประเทศไทยเดินหน้าอย่างไร ลองถามตัวเองว่าถ้าเราเจาะจงจะพูด example เอ่อคือตัวอย่างที่ชัดๆเนี่ยมันคืออะไร ยิ่งชัดยิ่งดี จอจานคู่ที่สองคือจู่โจม จู่โจมอันนี้คือสปอตโฆษณาเนี่ยมันมีเวลาแค่หนึ่งนาที จะพูดอะไรพูดซะ แล้วสปอตที่ดีเนี่ย จริงๆเขาเขาอยากพูดอะไรเขาพูดไปเลย ยกตัวอย่างแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่ง อย่าอารัมภบท อย่าถ่ายอะไรสวยงาม คือถ้าถ้ามีภาพหรือว่ามีคำพูดที่ใส่เข้าไป แล้วไม่ทำให้สิ่งที่คุณต้องการสื่อ มันแข็งแรงขึ้นเอามันออกให้หมด จริงใจ โฆษณาที่ดีอ่ะเราดูเสร็จแล้วมันยังอยู่กับเราอ่ะนานพอสมควร รอดูสปอตที่ส่งมาส่งมาเยอะๆนะ ตื่นเต้นมากอยากดูว่าผู้กำกับมือใหม่ของประเทศเราอ่ะจะส่งอะไรมาให้ผมดูรอ